ทำมาหากินไม่เอาเปรียบใครดีไหมดี ตั้งราคาอย่าไปเอาแบบเฮ้ยกูจะรวยกูจะรวยไม่ต้องครูกำไรหลักสิบทำไมครูรวยได้ เพราะถ้าใจเราเป็นผู้ให้เราจะได้รับมหาศาลเลยทุกคนดูออกทุกคนรู้ว่าเฮ้ยมันจับต้องได้คนกินมากินซ้ำได้คนที่เขาซื้อไปกินเขาได้ผลลัพธ์ เขากลับมาซื้อซ้ำเขากลับมาขอบคุณเขากลับมาอ่ะดูวันนี้น้องเจี๊ยบมิวนิกทุกคน เกือบตายเมื่อวานนี้เจี๊ยบมาเล่าให้ฟังครูเข้าไลฟ์เจี๊ยบ เจี๊ยบอ่ะเป็นลมเหมือนเป็นลมอั้นทุกคนมันเป็นโรคชนิดหนึ่ง ลมอั้นเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เหมือนแบบทุกคนเข้าใจไหมมันอยู่ๆเหมือนคนจะตัวบวมหายใจไม่ออกอึดอัดหายใจยังไงก็ไม่ได้มันเหมือนตัวมันบวมลมมันไม่ออกถ่ายไม่ออกตดไม่ออกแต่มันแน่นแน่นจนมันจุกไปหมดน่ะนี่เรียกว่าลมอั้นลมอั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เกือบตายจริงเห็นไหมน้องเจี๊ยบเป็นคนออกมาเล่าเองนะว่าโอ้โหเกือบไม่ได้ออกมาไลฟ์เกือบไม่ได้เห็นหน้าลูกไม่ได้เห็นหน้าสามีเพราะเขาอ่ะแบบอาการหนักมาก ครูจะบอกให้เจี๊ยบครูเคยได้ยินเรื่องนี้ค่ะแต่นานมากแล้วตอนสมัยที่ครูยังอยู่บ้านหลังเก่าจริงๆโรคลมอั้นเนี่ยค่ะจะเกิดจากภาวะหลังคลอดบางคนเป็นเหมือนคนไม่ได้อยู่ไฟอะค่ะจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตอนลูกได้ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีจะเป็นอันนี้คือเคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินตอนสมัยอยู่บ้านหลังเก่านะคะก็คือเหมือนเคยได้ยินคนในหมู่บ้านเขาเป็นนะคะเพราะว่าเราเป็นบ้านนอกไงทุกคนเราก็จะเลยได้ยินว่าเป็นโรคลมแต่ไม่ได้เรียกว่าลมอั้นหรือเรียกว่าลมอั้นนี่แหละก็จำไม่ได้อะที่เป็นอาการเหมือนเจี๊ยบเป๊ะเลย มันจะเป็นภาวะที่ไม่ได้อยู่ไฟ แต่มันจะไม่ได้เกิดทันทีหลังคลอดมันจะไปเป็นตอนที่ อาจจะลูก1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบลมมันจะอั้นอยู่ในตัวมันจะเป็นเองค่ะทุกคนแล้วอันตรายแต่คนอยู่ไฟจะไม่เป็นนะคะทีนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวยินดีต้อนรับค่ะนะคะทีนี้ เจี๊ยบนึกขึ้นได้นะคะนี่ไงอาเธอร์ขวบกว่าๆจุกแน่นใช่เลยเจี๊ยบเพราะว่าตอนที่เจี๊ยบเล่าในไลฟ์อ่ะครูนึกถึงเลยว่าเอ๊ะมันใช่ไหมมันต้องใช่สิเพราะตอนเจี๊ยบเล่ามันคล้ายกันเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะทีนี้เจี๊ยบบอกว่าพอดีนึกได้ว่าพี่ ว่าใครนะพี่บังออนโกรสนะคะบอกว่าให้ดื่มชาไม่ว่าใครจะท้องเสียไม่ว่าใครจะนอนไม่หลับไม่ว่าใครจะมีอาการอะไรที่แบบว่าเร่งด่วนน่ะให้อัดชาเข้าไปเลยนะคะไม่ว่าจะท้องเสียหนักไม่ว่าจะอาการแน่นจุกอะไรก็ตามเจี๊ยบนึกขึ้นได้รีบไปชงชาอัดเลยทุกคน แป๊บเดียวค่ะ อาการแบบปรึ๊ดปรึ๊ดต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 ึ๊ด แล้วก็กลับมากลายเป็นปกติเห็นไหมคะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้คนน่ะได้รับสิ่งดีจากเราไป เราให้ฟรีไม่ได้หรอกเพราะเรามีต้นทุน เราให้ใครฟรีไม่ได้หรอกเพราะเรามีตัวแทน ครูกล้าบอกคุณเลยนะว่าครูเหลือเฟือมากเหลือเฟือไม่เหลือเฟือไม่รู้แหละครูเอาไปทำบุญตอนที่ช่วงโควิด เอาไปทำบุญที่วัดเอาไปทำบุญที่โรงพยาบาลเอาไปทำบุญที่สถาน เด็กกำพร้าบ้านพักคนชรา ที่สถานปฏิบัติธรรมเป็นหมื่นๆกล่องค่ะเธอ ครูแจกได้เป็นหมื่นเป็นแสนกล่องแจกได้เลยแต่เราไม่สามารถทำได้บ่อยๆหรือว่าทำได้แต่ครูก็จะพยายามทำทุกปีทำตลอดนะคะแต่ครูจะไม่ให้เดือดร้อนพี่น้องครูเลยเพราะเขาก็เป็นคนที่ต้องทำมาหากินค่ะต้องซื้อไปขายค่ะเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราผลิตมามีต้นทุนคนซื้อก็ต้องใช้เงินซื้อเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องขายนะคะ